ว้าวแวะซื้อหมูปิ้งกันหน่อย ซื้อหมูปิ้งหน่อยครับ
กี่ชุดดีคะ สามไม้ข้าวเหนียวหนึ่งยี่สิบ
อ้าวลืมหยิบตังค์เลย
นะจะล้นดิ
ลืมหยิบตังค์เลย
ลืมลืมไม่มีก็ค่อยเอามาให้หนู
ฮะโอ้โห
ก็คือ
เดี๋ยวก็จะวิ่งวนอยู่ตรงนี้อะดิ
อืมไม่มีตังค์ทอน
เดี๋ยวจ่ายด้วยกันมากัน
ก็สอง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 ชุดก็ได้
ก็ไม่มีตังค์ทอนอยู่
มีไหมอะ ไม่มีอยู่ดี
สองชุดนี่เท่าไหร่
สี่สิบ สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สี่สิบ แต่แต่งั้นผมก็ต้อง ทิ้งเบ็ดไว้ตรงนี้นะแล้วก็วนไปวนมาขี่หาตังค์ต่อ <laughs> เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดไปเลยไม่มีเบ็ดเป็นตัวประกันนะ
ไว้มาก็ค่อยเอามาให้หนูก็ได้หนูไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
เหรอ
ไว้มาอ๋อสรุปหายไปเลย
เออสรุปไปเลยชิง
หายไปเลยหายไปเลย
ได้กินหมูฟรี
<laughs> พอเวลาผ่านรีบบิดเลย
เสียใจอะทำไมเป็นคนแบบนี้คะ ไม่ทอนเลยสิบบาทอะ ขอบคุณค่ะไว้วันหน้านะหนูขายทุกวันเลย
ครับ
มาแซนด์วิชอ่ะ
ครับ
อุ้ยอาทิตย์หน้าอยู่สามวัน
เฮ้ย เฮ้ย ดูดูหมูไม่เอาแล้ว <laughs> พอได้ตังทองมันไปเลยดูมันเนี่ย
ไม่ต้องรีบไปแล้วนี่แหละ
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ทุกร้าน
เสียใจอะ
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาตีเจ้าปลากระสูบกันนะฮะวันนี้ก็ นี่มากับ นันนิวนันนิว เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหาปลากระสูบจ้อยกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะลงมาแม่น้ำนะฮะแม่น้ำแควนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปตามดูนะฮะว่าผมจะ ได้สักกี่แต้มนะครับผม น้ำเริ่มลงนะ น้ำเริ่มตื้นลงตื้นลง ลองเลาะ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 ดูเนี่ย มันอาจจะเห็นเหยื่อเราง่ายกว่าเดิม แต่ข้างล่างเนี่ยมันน่าโดนตัวมากนะ ไม่น่าพลาด โอ้โหลงไปกินเลย <laughs> ตัวจี๊ดนะดู ปั่น <laughs> โอ้โห micro spoon น้อย นี่นะว่าแล้วมันน้ำโอ้โหดูปิวปิว ปิวมาเลยอะ ปิวมาเลยจุกรูเลย นี่มันอะไรครับเนี่ย นี่มันเอา ไอ้นั้นมาด้วยเนี่ย สมโนครัววะไอ อะไรวะ ใบเกิด ได้ไอ้หนูมันทำหน้าที่ของมันสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ ไป ไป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  thank you อ่าเปิดแล้วเปิดแล้วอ่านเปิดแล้ว ฮะ
ลงไปไหนไปนู่นนะ
ไปเนี่ยตีไปนี่แหละลอยตามลอยลอยชนน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ ทำมีตัว อุ้ยนี่ไงนั่นไงโอ้โห เห็นปะล่ะนั่นไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ดิโอ้โหเอาจนได้ว่ะ โอ้โห ตามเอาจนได้นี่บอกแล้วลอยต่อนะมันได้เรื่องเห็นไหม มาดิครับ ตึงอยู่ตึงอยู่ โอ้โหน้ำมวลเลยวะ
ใหญ่
มีไซส์นะเนี่ยมีไซส์นะเนี่ย
ตูมเลยอะเหยื่อมันขึ้นผิวน้ำ นี่
เมื่อกี้มันกัดไม่ทันแล้วนะฮะแต่ว่าพอดีด้วยความที่น้ำมันไหลลงไปทางนั้นนะเราก็เลย เขย่าเขย่าคันให้เหยื่อมันแบบว่ามันวิ่ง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 อยู่กับที่นะ
ขอดูหน้าคนได้ปลานะครับ ไม่มี
อืมเหยื่อไหมเหยื่อเหยื่ออุปกรณ์มัน โอ้โห สำลักเสลด
อยู่กันสองคนก็ต้องยอกกันเองนะครับ
อืม อืมของมันแรงจริงว่าคันอุปกรณ์ เฮ้ยเฮ้ยติดสาหร่ายวะ อุ้ย น้ำมันก็แรงอยู่นะฮะเนี่ย
ทิ้งตัวเนี่ย
โอ้ดูมันทิ้งตัวโก้งอ่ะนี่
ไซส์เท่าผมที่ได้มานี่
นี่มามา มาคือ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 บอกแล้วนะครับผม นี่เป็นไงเต็มมือเต็มมืออยู่ เรียมกริป นะถ่ายรูปให้หน่อยดิ นี่นะครับ นี่นะฮะมันก็ทำหน้าที่ของมันสมบูรณ์แบบนะครับเจ้าปลากระสูบตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ปล่อยกลับไป สู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับให้มันไปออกลูกออกหลานมานะฮะโตโตไป ไป วนกลับมากูกินนะวนกลับมากูกินนะมึง ไป thank you เราก็เดิน ตีเลาะกลับไปนะฮะ เผื่อจะมีตัวหลงหลงมากัดอีก อืม มีตัวนะมีตัว มีตัวมีตัว มันอยู่ในวังนี่นะฮะ มีตัวมันมีตัวมันมีตัว มาเลยลูกมาเลย โซโลซบให้แล้วลูกมา มา มา ชูดเลยลูก ไปไหนแล้วล่ะ ปะโท อืมโอ้โหหลุด เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหกระชากขนาดนี้ ให้ตายเถอะโรบิน ให้จริงเถอะโรเบิร์ตให้เกิดเถอะโรบินสัน โดนนะฮะโอ้โห ตัวจ้อยตัวจ้อย <laughs> โอ้ ดูเจตสกีเจตสกีปิ้ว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  นี่นะฮะมาเป็นเจ็ตสกีเลย ไป thank you ไอ้หนู มาเป็นเจ็ตสกีเลยนะฮะ อืมอือ แม่ เออ ชากปึ๊กเลยอะ อะไรวะ
ปลาย่างครับปลาย่างปลามวย
มันยังไงกันล่ะครับ ปึ๊กอืมเอาดิโอ้โห โอ้โหนึกว่าตัวใหญ่ มันชอบมีตัวใหญ่นะฮะตรงนั้นน่ะ แต่ที่ได้มานี่มาพร้อมใบเกิดเลยนะครับผม กับขวดนมเล็กๆนะฮะนี่ดูดิ ปริ้วปริ้วปริ้วมาเลยนะครับผมนี่ จ้อยน้อยนะฮะ มามามาแต่ก็เป็นสกอร์ให้เรานะฮะ นี่นะฮะมันเป็นอะไรที่ดมแม่นมากนะ มันจะชอบใช้จมูกมาดม เกี่ยวเข้าจมูกเลยไป thank you ปลาด้านล่างหายเดี๋ยวเราต้องมาเล่นแนวข้างบนดูนะฮะ ไม่มีเลย เดี๋ยวเรามาเล่นแถวๆนี้นะฮะ อาจจะมี อาจจะมีตัว ให้เราพอได้โบ๊ะบะ หลงหลงมามั่งก็ยังดีนะฮะ เอาโดนโดนโอ้โหมันตามมานะฮะ ตามมาจนโดนอ่ะ มันอยู่ข้างตอนะตอนแรกผมว่าเอ๊ะมันคิดว่าสะดุด คิดว่าสะดุดอะไรนะฮะ โอ้โหที่ไหนได้มันอยู่ข้างตอ อือหือ เบรกแน่นไปหน่อยนะเมื่อกี้ วิดไปเดี๋ยวเบ็ดง้างอีก โอ้โหเพิ่งรู้ตัวเพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้ตัว สู้มันด้วยตัวนี้ กด มา โอ้ใสสวยอยู่นะฮะเนี่ย อืม ใสสวยเลยอ่ะ โอ้โหนี่นะฮะ ได้สนุกนะครับผม เดี๋ยวปล่อยมันไป นี่ฮะ micro spoon นะครับผมทีเด็ด ไป เหมือนผมจะเห็นอีกตัวหนึ่งด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า หรือว่าไอ้ตัวนี้ตัวเดียวก็ไม่รู้นะตาลายเปล่า ริ้วน้ำมันเยอะด้วย นี่ฮะเออใช่จริงๆด้วยมันอยู่โอ้โหหลุด แม่ มันอยู่ในตอนะฮะ นี่ผมบอกแล้วตอเนี่ยมองข้ามไม่ได้นะ หมาหมายสุดท้ายนะฮะ มาจ้วงกันดู ไม่รู้ว่า จะมีตัว เหลือถึงเราหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าพวกรอบไปหมดหรือยังนะ เจอนะฮะเจอนะฮะ พญานาค พญานาค อุ้ยอุ้ย เอาไงอะลงน้ำปะล่ะลงน้ำปะล่ะ ลงน้ำปะล่ะ เอาไงดีครับเอาไงดีครับเอาไงดีครับ ฮันเน่ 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 แม่งบอกอะไรของมึงวะเนี่ยมึงแกล้งกูดิว่า
ไม่มีอะไรเด็ดเท่าไมโครสปูลแล้ว ตั้งแต่ใช้มา
ไม่งั้นจะเรียกอ่านไมโครสปูนเหรอ
ได้ทุกไซส์เลยอะ
ขึ้นเคนตกป่าแม่ง ให้แม่งหันมางาน เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยเอ้าลืมเปิดเบรกไอ้บ้า โอ้โห ดีไม่หงาง แม่ <laughs> ผมก็ว่าทำไมมันไอ้นี่วะคิดว่าติดกิ่งไม้ ปะโท โอ้ย ดีไม่หลุดไปก่อน มันน่าไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> วิ่งตามปลาเลย <laughs> ก็พี่ลืมเปิดเบรก ปิดแน่นเลยตอนเดินมา
ตอนนี้ จะกลับบ้านอยู่แล้วยังเคิมอยู่นะครับ
น่าจะพอได้อยู่ สักฝ่ามือ
ไหนดูตัวหน่อยสิ
อุ้ยตัวดี
ดี สวยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหนิวเดินไปห่านวิ่งวีดเลย นั่นแหละไอตัวที่หลุดตอนตอนเมื่อเช้าไอตอนที่เรามาทีแรกอะแหละที่ตีไปที่เดิมน่ะ
อืมมันกลับที่มันนะดิ
เออโอ้โห ลงน้ำไปนี่เลย
ดูอ่านเยอะไปครับ
ลงลิ้วน้ำเฉยดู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 
นี่ขึ้น
หมาเลยหมาเลย หมาเลยโอ้โห
มาแล้ว
เอ้ย
อืมไฟสวย
อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเฮ้ยเหมือนจะหลุดเลยว่ะ
มิน
ติดค้างติดค้าง
อุ้ยอุ้ยไซส์สวย เก็บไหม
โอ้ ยไม่ โอ้ย
สวย
นี่นะฮะปิดท้ายกันเลยทีเดียว ใสสวยๆเลย ไปเดี๋ยวปล่อยมานะฮะนี่นี่ ไมโครสปูนน้อย ไปสายก็เข้าพอดีด้วยนะฮะแหมปล่อยปลาก่อน พี่แววแน่เลย
อืม
น่าจะถามว่ากลับยัง โอ้โหตัวอ้วนปักเลยอ่ะ ไป thank you เว้ย
ยังงงอยู่ยังงงอยู่
งงงง ไปครับผมวันนี้ก็พอแล้วนะฮะปลาเริ่มหาตัวยากขึ้นนะฮะ อากาศก็เริ่มร้อนนะฮะเดี๋ยวต้องไปธุระต่อด้วยนะครับผม ก็นานิวก็ได้ไปหลายแต้มอยู่นะนู่นนู่นส่วนผมก็หลายแต้มอยู่แหละพอได้สนุกสนานนะฮะ โอเคครับผมไว้ทริปหน้านะครับเราค่อยพบกันใหม่นะฮะทริปนี้ลาไปก่อนครับผม